ครับพบกับคอยบูมน้อยร้อยเอ็ด
ไปเลยค่ะ
channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์
สมชายคำดีเดี๋ยวเฟซนางขึ้นเลย
กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับตอนนี้ครูโซเฟียกำลังอ่อยผู้ชายนะครับ
โอ้ตาย
โอ้ยบอแมน กำลังนั่งเล่นกับพี่ตั้มนะครับ
อ๋อ ไม่มี
เออถามความรู้สึกครูโซเฟียนะครับอ่าต่อตอนสองนะครับ หลังจากที่
โอ้ยยังไม่จบอีก
อ่า ไม่ได้กินส้มตำวันนั้นมี
ออนหาช่องโซเฟียลาไม่เจอ
มีพยานคนไหนที่เห็นครูโซเฟียแล้วก็ยืนยันได้ว่าแม่ค้าส้มตำเป็น FC ชัยพล
พิมพ์คำว่าโซเฟียลาเว้นวรรคหนึ่งค่ะ เว้นวรรคด้วยนะ
เอาพยานชาวบ้านกกอกหมดเลยค่ะ
คุณจรีพี่ลำไย
สิบกว่าคนเด้
คือมีการถามไถ่กันใช่ไหม
จริงเหรอ
เขาถามว่า คือพาลุงพลมาหรอ
พี่จรีบอกว่าพี่ลำไยใครคือพี่ลำไย
เขาถามว่าพา
เหมือนเหรอ
อ๋อแม่ค้าส้มตำไก่ย่างตอนอ่าอันนี้ต่อจากภาคแรกนะครับ คือโซเฟียเข้าไปกินส้มตำไก่ย่างผลปรากฏว่า แม่ค้าส้มตำน่ะ คือนางเอาไก่ให้คนอื่นก่อน คือโซเฟียไปเหมาร้านแล้วไง
โซไปก่อนเพื่อน
บอกว่าน่ารักจัง
อ่าโซเฟียไปก่อนเพื่อนแล้วทีนี้ผลปรากฏว่าแม่ค้าส้มตำอ่ะเอาไก่ที่โซเฟียเหมาอ่ะไปให้โต๊ะอ่าลูกค้าโต๊ะอื่น
ค่ะ
เป็นหนึ่ง
แล้วทีนี้เขาก็เลยถามโซเฟียว่ามาพาลุงพลมาใช่ไหม
เออ
เออแล้วทำไมไม่บอกว่าเป็นเมียลุงพล
ไม่เขารู้พอพอฉันเหมาแล้วเขาก็ว่าโอเค
เออ
ทีนี้
ตรงนี้ต้องทัน
พอฉันบอกว่าไม่ใช่เขาก็ถามเนาะว่ามากับใครพวกลุงพลมาเหรอฉันเลยบอกไม่ใช่มากับแม่น้อง
มากับใคร
เสื้อฟ้า
ชมพู่
เสื้อฟ้าอายุถึงสามสิบไหมครับ
ทีนี้พอนางรู้แบบนั้นปั๊บ
ที่มือถือมือถือ
ก็มีลูกค้าตามหลังฉันมา
ไม่ถึงค่ะ
ใครอ่ะคุ้น
นางก็เลยอาเอาให้คนอื่นเลย
ไม่ถึงไม่ถึงค่ะ
ทั้งทั้งที่ฉันเหมาแล้วเข้าใจไหม
อ๋อ ก็หมายถึงว่าคือเขารับรู้แล้ว
ไม่เกินยี่สิบเจ็ดด้วย
รับรู้แล้วว่าฉันเหมา
รับ รับรู้ว่าเหมาแล้ว
หลายปีที่แล้ว
แล้วทีนี้ก็ถามกันแล้ว แล้วเขาก็รู้ว่ามากับแม่ชมพู่ไม่ได้มากับลุงพล
พอเขารู้ว่ามากับแม่ชมพู่
ชอบอ่านชอบอ่าน
ลูกค้าตามหลังฉันมาพอดีมีไก่เหลือไหมครับเหลือค่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวฉันจะโดนทุบฉันไม่อยากออกนะ
อ๋อ มันก็เลยเป็นจุดเชื่อมเชื่อมโยงได้นะครับ
คุณกราฟิก
เพราะว่าโซเฟียก็
ชื่ออะไรครับพี่เสื้อฟ้า
อ่ะเขามีการถามโซเฟีย อืม
ชื่อกอเรียค่ะ
ฉันสั่งเสร็จแล้วนะนางค่อยถามเข้าใจไหม
ชื่อเล่นกอเรียค่ะ ชื่อจริงกอเรียร่า
อ่าสั่ง สั่งไก่แล้ว
เหมาแล้วค่ะ
เหมาไก่แล้วโซเฟียเหมาไก่แล้ว แล้วทีนี้แม่ค้าก็เลยถามโซเฟียว่าพาลุงพลมาหรือประมาณนี้
พี่รุจิลาบอกว่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่านางตอบว่านางนางเป็นเมียน้อยลุงพลน่ะคือนางอาจจะได้เอ่อ
ให้ด้วยคืนนี้ เปิดเวทีรำวงย้อนยุคที่บ้านป้าถอนค่ะ
กินอยู่นะวันนั้นตอนตอนนั้นอะ
ก็คงจะใช่แล้วล่ะ
โอ้สิบจีก็มาสิบจีบอกว่าสวัสดี
<laughs>
ทีนี้นางขายให้คนอื่นสองตัว
พี่ตั้ม ผู้ก่อการดีครับผม
เออ
ไอ้สิบจีมา
อีกสามตัวนางก็ยังไม่ได้ขายอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
อีกสามตัวก็เลยไม่ได้ขายแล้วทีนี้หลังหลังจากนั้นโซเฟียก็เลยอ่าเดินออกมาจากร้านโซเฟียก็เลยแบบว่าเอาตรงๆนะเราก็มีสิทธิ์เราเป็นลูกค้าเราไม่พอใจไง แล้วทีนี้แม่ค้า
เขาไม่ขายให้เราเนาะ
พี่แซบ
แม่ค้าก็เลย
แฉบูมน้อย
ก็เลยฝากความมากับ
เออพี่แซบแสไส้
ใครจะแฉบูม
ฝาก
เจ๊แตม
น้อย
เจ๊ชื่ออะไรนะ
เจ๊แตม
ชื่อแทมค่ะ
เจ๊แทม
ค่ะ
ก็เลยฝากความมากับเจ๊แทมแม่ค้าส้มตำว่าไง
ดูถึงหน้าผากโหนกเลย
แม่ค้าบอกว่าบอกว่า เออเนี่ย ฝากไปบอกมันด้วย มาสั่ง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 แล้วก็ไม่กิน แล้วก็เดินออกไปเลยอ๋อว่าอย่างเงี้ยฉันก็เลยงงนั่นแหละค่ะ
อ๋อก็คือครูครูโซเฟียเดินออกมาก่อนแล้วก็แม่ค้าส้มตำก็ฝากความกับพี่แทม
ไม่ได้ฝากด่า ใช่ แล้วเราไปตาม ฝากความอ่า คือเราไปตามหาโซเฟีย แล้วคราวนี้แม่ค้าก็เลยบอกว่าแบบเราไปตามหาโซเฟียนั่นแหละเขาก็บอกว่า ไม่รู้ไปไหนแล้วก็บอกฝากไปบอกมันด้วย สั่ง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 แล้วก็ไม่กินแล้วก็เดินไปเลยแม่ค้าพูดแบบนี้นะ
อ๋อแต่ที่จริงแล้วที่แต่ที่จริงแล้วก็ขอแก้ข่าวให้โซเฟียเพราะว่าคือนางโดนทัวร์ลงอยู่แล้วไม่อยากให้โดนทัวร์ลงบ่อย
แบบนี้มาลงอารมณ์กับเรา
ไม่เป็นไร
ก็คือ ก็คือโซเฟียก็เลยหลังหลังจากนั้นก็เลยคาใจใช่ไหมก็เลยกลับไปถามถามแม่ค้าส้มตำ
ใช่ไปอีกรอบนึง
เออนางยังอยากจะ นางอยากจะเคลียร์กับฉันฝากไปบอกฉันฉันก็ไม่ต้องฝากฉันฉันเดินไปเคลียร์เลยค่ะ
เนี่ยแล้วเราพอเจอโซเฟียเราก็บอก
อืม
ก็ฝากความมาบอกนะ ไม่ได้ฝากมาด่านะไม่
ถ่ายคลิป
อะไรค่ะ ค่ะเอาเลยค่ะ
นั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าอ่าครูโซเฟียก็เลยย้ายร้านใหม่นะครับ
เราก็
ก็ที่ที่ที่ครูโซเฟียเดินออกมาน่ะไม่ใช่ว่าไม่กินเลยนะครับแต่
เขาจะกิน
แม่ค้าส้มตำมีการขายให้คนอื่นก่อนแล้วทีนี้กลัวอ่าชาวบ้านไม่พอกิน
แต่เราเป็นลูกค้าชุดแรกเราหนูพาพวกเจ๊บุญมาพวกเจยอนพวกอะไรพวกพยานนั่นแหละไป
ชมพู่เพชร
คือคนหมู่บ้านกกอกสิบกว่าคนนะเธอเต็มร้านแล้วนะ
อ่า
แทนที่ว่าไปกลุ่มแรกใช่ไหมนางจะต้อง take care พวกฉันใช่ไหม
ไม่รู้ นั่นแหละแล้วใครคือเพชร
ไม่จ้ะนางไม่ take care ฉันก็เลยถามเจ๊เจ๊เอาไงเขาไม่ขายเจ๊บุญมาเขารู้ตัวแล้วไงว่าเอ้ยสงสัย เอฟ ซี ฝั่งโน้นแกก็เลยสะกิดฉันฉันก็เลยบอกว่าไม่ขายก็ไม่ขายแล้วก็ไปที่อื่น
ร้อนมั้ง
ก็เลยตกลงกันว่าเขาเคยมากินอีกร้านหนึ่งที่เดินไปอีกอีกประมาณสักห้าร้อยเมตรก็เลยบอกว่าไปโซเฟียเราไปกินร้านที่เจ๊เคยไปก็เลยไปกัน
อืมนั่นแหละคือมันมันก็เลยบ่งบอกว่าเอ๊ะสังคมมันมันมันมาถึงจุดนี้ได้คือ
จริงค่ะ
คือ
ใครน่ะ
เอาเอาตรงๆ
คุณแอร์เมสบอกว่าพี่ตั้มสาวหน้าผากโหนกมาก
อ่า สังคมอ่ะ
โหนกโหนก
มันมาถึงจุดที่ร้าน
โหนกมากใหญ่
คลั่ง
ค้าขายยากแล้วคุณเลือกปฏิบัติ
ห้าข้อความเลยนะ
คลั่งผู้ต้องหาฉันก็ไม่เข้าใจนะแต่ว่า
พี่ตั้มสาว สาวหน้าผากสาวหน้าผากโหนกมากใหญ่
พวก พวกเจ๊เขาสังเกตได้ไงฉันก็
คืออะไรคะ
ฉันก็มองตาแล้วนะแต่
ต้องการจะสื่ออะไรคะ
เจ๊นี่คือชาวบ้านกกอกใช่ไหม
หน้าผากนี่คือยังไง
เจ๊บุญมา
อ๋อเจ๊บุญมา
แม่นาคกับชาติมาเกิดอย่างนี้เหรอ
เจ๊ยายแตงโมยายสมโอน่ะที่เป็นพยานน่ะเขาก็ดูคนออกใช่ไหมเธอ
เออ
เขาก็สะกิดฉันเอาไงล่ะแม่แล้วแล้วแต่ฉันก็เลยว่างี้ฉันก็เลย
เป็นแม่นาค เธอก็อย่า
เพื่อนก็เลยว่าไปไปร้านที่อื่นหนูก็เลย cancel
เธอก็อย่าชงไปสิ เจ้ากุศลพาหนีมา นี่ก็วนกลับไป
โซโซก็เลย cancel ก็เลยอ่าเจ๊เขาก็เลยบอกว่า
กระโหลกหน้าผากเหมือนแม่นาค
ฉันเคยมากินร้านร้านหนึ่งอยู่ก็เลยพากันเดินไปกินอีกร้านหนึ่งค่ะ
เนี่ย แหมรู้เลยจ้าว่าใหญ่นะ
อ๋อนี่แหละ
แล้วทีนี้
ใหญ่ข้างบนใหญ่ข้างล่าง
นางก็ไม่ได้ขายเข้าใจไหมเธอ
อ่า
เพราะว่ามีลูกค้าตามมาข้างหลังฉันสองคนก็ได้ขายแค่สองตัวแทนที่ว่านางจะได้ขายหมดนางก็เลยยายนี่ก็เลยเดินไปตามหาฉันนางก็เลยด่าแวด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 แต่ไประบายลงกับยายนั้น
อืมแล้วครูโซเฟียมีความคิดยังไงกับที่ที่ที่ไปเจอมากับตัวตอนนี้เพราะว่าจังหวัดมุกดาหารมันก็อยู่ใกล้บ้านกกอกอยู่แล้วก็แน่นอนเขาก็ต้องมีฐาน เอฟ ซี อยู่แล้วถูกไหมครับครูโซเฟียมีความรู้สึกยังไง
ถูก ก็รู้สึก
สังคมผิดเพี้ยน
จะว่ายังไงเนาะเพราะว่าฉันเข้าใจว่าคนเราพื้นฐานมันต่างกันแล้วการตามข่าวมันไม่เท่ากัน
เออ
คือก่อนก่อนหน้าเนี้ยฉันเคยไปนั่งไปนั่งคุยกับนักข่าวท้องถิ่นอีกสามช่อง
ครับ
มีช่อง Workpoint ช่องอ่าข่าวสดแล้วก็ช่องสาม
ครับ
เพื่อนก็บอกว่ามันเป็นแบบนี้แหละคือความจริงมันเป็นแบบนี้เพราะว่าคนที่ตามข่าวไม่ได้เข้าถึงข้อมูลจริงๆแล้วเขาก็คือฟังข้อมูลเฉพาะบางข่าวเขาตามกระแส แล้วส่วนใหญ่ก็คือตามตามช่อง ยูทูบ
อืม
แล้วก็ต้องเข้าใจว่า ยูทูบฝั่งนั้นน่ะเยอะกว่าเราใช่ไหม เออแล้วทีนี้เนื้อหาข้อมูลไอ้เกี่ยว
เออ
นี่สวยสวยตัว
กับเรื่องคดีรูปคดีเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงนะฝั่งนั้นน่ะ
พี่เอ เนาะกล้องน่ะเนาะ
เขาก็พูดแต่ความว่า
ไม่หมายถึงนะไม่ไม่ที่แบบ
เขาดี
มันทำให้เราดูแบบว่าดู
เขาโดนรังแก
อ่า
ดู
เออ
อ่า
มันไม่เหมือนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะที่
แบบว่า โตอยู่นะ
มันมีทั้งช่องวิเคราะห์
แบบว่าอืมตายแจ้ง
ทั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าครับ
เกิดแล้วค่ะ
แต่
ดาวดวงใหม่แจ้งเกิดแล้ว
มันต่างกัน
อืม
เขาก็บอกว่ามันคือความเป็นจริงของสังคมไทยนะคะ
มันคือความเป็นจริงของสังคมไทย
โซเข้าใจ
อืมแต่
ฉันเข้าใจว่า
ตกใจ เขาก็ตกใจว่าทำมาเยอะเหมือนกัน
คือการเข้าถึงข่าว
กว่าจะ
ของประของประชาชนชาวไทยน่ะมันไม่เท่ากัน
กว่าจะมาเป็นอย่างนี้ ไม่รู้เจ๊ก็แบบว่าอารมณ์แบบว่า
ครับ
อย่างหนึ่งคือเขาก็คือคนทำมาค้าขายเขาไม่เข้าใจว่า
เขาก็จะบอกว่าทำมาเยอะเหมือนกันเนาะกว่าจะได้หน้านี้นะ
อ่าเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไง
ครับ
อืม
อันนี้คือหนึ่งนะ อันนี้คือตามที่เขาเป็นประชาชนคนธรรมดาเขาก็ไม่ผิดที่เขาจะ
อาจจะก็ไม่รู้ก็เห็นแบบ
ที่เขาจะชอบใครใช่ไหม
ชอบใจแบบ
ขอเฟ
แต่ในเมื่อว่าเขา
ไหน
ซเธอจังไงฉันก็แบบว่าเออ
เป็นแม่ค้าเขาต้องรับบทบาทหน้าที่บริการ
ใช่
อืมนั่นแหละ
ลูกค้า นะครับแล้วยุคเนี้ยแล้วคุณไปเลือกอ่ะ
แล้วก็เห็นขอขอเฟซเธอจังไงก็เลยแบบว่าเออ
คุณไปเลือกขายของให้กับ
อืมอืม
เอฟ ซี ฝั่งของคุณหรือว่าอะไรแบบว่า คือขายของตามความพอใจตัวเองอ่ะยังไงคุณผมผมบอกเลยว่าอีกไม่นานก็คือ
ใช่ ยังไม่ได้ก็เจ๊งเหรอ
<laughs> ไม่ไม่หรอก คือแบบมันมันไปยากนะคือขายของยากอยู่แล้ว แล้วคุณมาเลือกปฏิบัติแบบเนี้ย คือมันมันแม่พ่อค้าแม่ค้าไปยาก
แทนที่ว่านางจะแบบขายให้หมดเนาะ
ใช่คือโซเฟียเหมาแล้วไง
ใช่
แล้วไป <laughs> ไปเอาไก่ให้โต๊ะอื่น
เอออันนี้น่าเกลียดอันนี้น่าเกลียดจริง
ฉันเหมาแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่
มัน
ก็เขาทำใส่ไงแม่
เอาตรงคือพูดหยาบๆนะมันมันน่าเกลียดภาษาแต่มันน่าเกลียด
น่าเกลียดสิบูมฉันน่าฉันหนาลาเลยเด้อเธออันซุ้มไทยบ้านไทยบ้านก็นางเต็มหมดแล้วนางเต็มหมดแล้วนะ
เนาะแล้วเขาหิวข้าวกันเนาะ
เพราะว่าโซเฟียคือนางน่ะพาชาวบ้านกกอกไปกินข้าวไง แล้วนางก็เหมาไก่นางกลัวชาวบ้านไม่อิ่มไง
คือโต๊ะไม่ว่างแล้วนะคะแล้วไก่ก็คือเหมาหมดแล้ว
อ่า อ่า
เหลือแต่พวกตับพวกอะไรส้มตำก็คือไปเป็นโต๊ะแรกในร้านมีโต๊ะเดียวไม่มีคิวจองก่อนหน้าเพราะฉะนั้นจะเป็นไปไม่ได้ที่นางจะทำแบบนั้นอืม
อืม
เออ
ก็นั่นแหละก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็รอเนาะละครทุกตอนมันมีจุดจบนะครับ ฝากต่อไปเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเข้าไปร้านนั่นเองเนาะคุณเนาะ
อืม อืมอืม
เรามีเงินเราไปที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ของฝากช่อง
ฝากเลยค่ะ
ครูโซเฟีย ชื่อช่องอะไรนะ
โซเฟลาวีหนึ่งโซเฟลา
โซเวลาเว้นวรรคด้วย
Channel วี หนึ่งค่ะ
เป็นวรรคด้วยแม่
โอเค คือมันมันเรียกยากอ่ะแกน่าจะตั้งชื่อแบบคมสัน
เว้นวรรคค่ะ
Channel ใช่ไหม
โอ้ยตายแล้วคมสัน Channel
คมสัน Channel เนาะเธอ
เออ
บุญถึง Channel
เออบุญถึงก็ดีไหม
เออ
เอาชื่ออะไรก็โหวตมาด้วยนะคะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเค
อันนั้นชื่อเก่าค่ะอันนั้นชื่อเก่า
<laughs> โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องครูโซเฟีย
ชื่อเก่าไม่ต้องตามนะคะ
วีหนึ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ